อาหารสมองดีที่จีเนียสเลือกข้อแรกก็คือข้าวกล้องค่ะ เพราะข้าวกล้องเนี่ยจะมีสารซีโรโทนินที่จะทำให้คุณหลับสบาย เป็นสารอาหารที่ย่อยค่อนข้างช้าทำให้เราเนี่ยมีสารอาหารในการดูแลสมองของเราได้ตลอดทั้งวันนะคะ ข้อที่ 2 ปลา โดยเฉพาะปลาทะเล อุดมไปด้วยโปรตีนที่ย่อยง่าย มีไขมันดีโอเมก้า 3 และ DHA ค่ะ ข้อที่ 3 ไข่จะมีกรดอะมิโนที่จำเป็นที่ครบถ้วน ไข่แดงเนี่ยนะคะ จะอุดมไปด้วยโคลีน ทอรีน และโฟเลตค่ะ ข้อที่ 4 ใบแปะก๊วยจะช่วยทำให้เรามีสมาธิ พัฒนากระบวนการคิด และช่วยดูแลความจำเราให้ดีขึ้นด้วยค่ะ ข้อที่ 5 องุ่นและเบอร์รี่ต่างๆ ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ทำให้สุขภาพสมองของเราแข็งแรง ข้อที่ 6 ถั่วและธัญพืชจะมีวิตามิน B1 ที่ช่วยบำรุงสมองของเราด้วยนะคะ
กับ Kru Preeya สมองจีเนียสสร้างได้ค่ะ